สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับคลิป
สวัสดีค่ะ แล้ว
ROV
อา โอ วี
สามต่อสาม นะครับเพื่อฝึก skill ให้กับมือใหม่ของน้องออมสินนะครับผมแบกไม่ไหวนะครับผม น้องออมโดดมั่วด้วยแหละครับผม
ไม่ เขาไม่ได้โดดมั่ว
มาเจอนะครับว่ารอบนี้นะเราจะชนะอีกหรือเปล่านะครับผมเราพยายามเล่นให้มันสนุกนะครับผมแล้วก็พยายามใส่ skill ทุกอย่างที่มีนะฮะใช่ไหมนี่น้องออมจะเล่นตัวไหนครับ
ไม่รู้อ่ะอยู่ที่ชี้จาอะไรทั้งนั้นแหละ
เพื่อนเล่นเวเลสอ๋อเล่นแวนเหรอ
ใช่
โอ้มีเพื่อนเล่น mage ถ้างั้นเดี๋ยวพ่อเล่นตัวนี้ดีกว่า เพื่อนเล่นกิลเดอร์เหรอ เพื่อนเล่นกิลเดอร์ออมเล่นแวนเออถ้าเพื่อนเล่นป่าอย่างงี้โอเค เลือกเลยจัดไปไฮคู แล้วก็เอาเลือดให้ กลับมาสไตล์เดิมอ้าวพ่อลืมนะเนี่ยพ่อว่าพ่อจะเลือกตัวใหม่นะแต่ปรากฏจะเลือกอเลสเตอร์
เหรอ
มาเลือกอันนี้เฉยเลยไม่เป็นไรแต่ออมจะเล่นแวนใช่ไหมไม่เป็นไรเป็นการฝึกให้แวนนะตัวที่
ไม่ทันแล้วพ่อเอาเรื่องอเวเตอร์
อ้าวแล้วออมเล่นถนัดเหรอ
เคยเล่นอยู่
เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ จับแวนก่อนเลยนะโอ้ฝั่งตรงข้ามก็มีเตียวเซียนนะมีแช่แข็งนะ มีแบทแมนมองไม่เห็นด้วย
เฮ้ย เดี๋ยว
up skill
เอา skill
ตาม คอยช่วยเพื่อนอย่างเดียวนะตาเนี้ย
ไปช่วย
เพราะว่าเราเอา mage มาสองเนี่ยแบกเพื่อนมันจะแบกไม่ไหว
แบกไหว
มาคอยคุ้มกันเพื่อนเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะพ่อ
มันมองไม่เห็นมันตัวล่องหนตัวเนี้ย มันมาป่วนแล้วนะระวังนะ เร็วลุยลุยครับตอนนี้ แวนก็เข้าลำบากนะเอาเราต้องผัดกันใส่ใส่ skill เวทนะ ถอยเลยอ๋อโดนแช่แข็ง โอ้ยฝั่งนู้นนี่มันร้ายนะเนี่ย
อืมพ่อเติมเลือดก่อนเด้อ พ่อเติมเลือดก่อนนะ เลือดน้อยมากเลย
ตอนนี้ต้องรอ skill สี่อย่างเดียวครับยังไม่มี ulti นะ ยังไม่มี skill สามนะ
อะไรคืออันติ
skill สามเขาเรียกว่า ulti โอ้ยวันนี้แช่แข็งไม่โดนเลยมาช่วยพอมเป็นตัวไอ้นี่ เฮ้ย
แบทแมน
ระวังถอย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 เพื่อนถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน
มาแล้วพ่อ เสร็จแน่
ออม skill พอหมดพอไม่มี mana
ได้
เอาเลยช่วยเพื่อนหน่อย ถอยเลยถอยเมื่อกี้เพื่อนลุยแต่เราช่วยเพื่อนไม่ไหว
อันติมาแล้วพ่ออันติ
ไปครับกลับฐานอย่างเดียวตอนนี้เติม mana ก่อน mana หมดเราก็ต้องรีบออกมาช่วยเพื่อนช่วย skill หนึ่ง skill สองกัน creep ไว้ เพราะว่าตัวออมมันสามารถจับแวนจับ ฮีโร่ได้เวลาเจอไอ้ skill สามอ่ะ ส่วน skill หนึ่งกับสองออมเอาไว้ดัก creep อย่างเดียวกับเพื่อน เข้าใจปะช่วยเพื่อนอ่ะแบบช่วยเพื่อนไว้เนี่ยมันไว้เติมเลือดด้วยนะ เดี๋ยว เฮ้ย คอยช่วยเพื่อนหน่อยคอยช่วยเพื่อนหน่อยเร็ว
รอแวน รอแวนอยู่ใกล้ๆออม
ระวังนะระวังนะ นี่ไงยิงแวนไปนอนยิงแวนไปก่อนเอ้ยสวยเกือบสวยอย่าเดินถ้าใช้ skill นี้แล้วห้ามเดินเพราะถ้าเดินมันหลุดเลย
เหรอ เราก็ไม่ พ่อเพื่อนมีดาบ lightsaber ด้วยเหรอ
ใช่ เป็น Star Wars ปะล่ะไปช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อน
เคยเล่นแล้วนะ
คุ้มกันเพื่อนหน่อย อันนี้เราเล่นลำบากเพราะเราไม่มี carry เราต้องตามเพื่อน
พ่อ
เอาจะเพิ่มเลือดทำไม
ไม่รู้
<laughs> มั่ว ถอยเลยถอยถอย โอ้โหโดดโดดซะสุดยอดเลย ให้เพื่อนเก็บเลือดไปเดี๋ยวพ่อไปเติม mana ก่อน mana หมดครับ เอออย่างนี้ค่อยสู้ได้หน่อยเห็นไหมถ้าเราไม่มีตัวเบรกนะ มันแบบตาที่แล้วมันมาแบบลุยกระจุยเลยเห็นไหม
เห็นเห็นเห็น
ระวังนะกำลังไปนะครับผมรอด้วยนะครับ ให้เพื่อนอยู่ใกล้ๆก่อนให้เพื่อนพร้อมก่อน เอาเลย สวยครับโอ้โหสวย สวยเพื่อนทำดีเพื่อนทำดีครับนี่เราต้องชงให้เพื่อนแบบนี้แหละถูกต้องชนะถ้าอย่างนี้จะชนะได้อย่างนี้ เราต้องสามัคคีกันเป็นทีมครับตอนนี้เอาป้อมครับ
เพื่อนมีกำลังใจ
ช่วยกันตีป้อมครับ
เพื่อนมีกำลังใจ
จริงเหรอตีป้อมก่อนตีป้อมก่อนเดี๋ยวตีป้อมให้
เลือดเราจะหมดอยู่แล้วพ่อ
เติมเลือดไปเติมเลือดดีมาก เก๋ได้มาป้อมหนึ่งแล้วให้เพื่อนตายครับตอนนี้ อ๋อไม่ต้องใช้ skill นะออมไปช่วยเพื่อนออมไปช่วยเพื่อนเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อสกัดไว้ให้ไป ระวังอย่าไปลึกอย่าไปลึก ออมไปไหนอะ
อยู่นี่อ่ะ
อ๋อมาแล้วมันนึกว่าตัวออมนะมันเข้าใจผิดนะเนี่ยเอาใหม่รอก่อนใจเย็นดักไว้ดักพุ่มไว้ รอก่อนนะให้ให้ป้อมมันตี creep ไป เอ้ยให้ creep มันตีป้อมพูดผิดอีกแล้ว <laughs> ครับกลับครับมาน้ำหมดกลับครับ ตามเราอยู่นะครับตอนนี้เราก็ได้แต่ skill เฮ้ยถอยเลยเดี๋ยวถอยไม่ทัน บอกแล้วให้ถอยอย่าไปสู
กำลังถอยอยู่
้ เพราะเวลามันมามันมาเยอะ
ถอยไม่ทันหรอกพ่อเขาถอยแล้ว
มือใหม่ไงมือใหม่ใช่ไหมมือใหม่
ไม่ได้มือใหม่เอาไม่ใช่มือใหม่ เอามือเก่า อะไรเดี๋ยวล่ะ
เราได้ป้อมแล้วอุ้ยมันเดินมาถึงนี่ <laughs> มังกรมันเดินมาถึงนี่เลย
ออมก็งงไข่ลากมังกรมาถึงนี่
เฮ้ยงงเลยให้มันเดินตามใครวะ นะฮะมีการสับสนเล็กน้อยนะฮะมังกรเดินนะตื่นเต้นนะเราไม่เคยเจอมังกรบินนะฮะเราเจอมังกรเดิน ไปครับใครจะบุกแล้วเพื่อนเพื่อนบุกแล้ว เดินแยกกันอย่าเดินเป็นกลุ่ม เออสวยอย่างนี้เพื่อนสวย เพื่อนสวยครับ เพื่อนทำดีเพื่อนทำดีครับ เพิ่มเลือดให้เพื่อนครับ เพิ่มเลือดให้เพื่อน เพิ่มเลือดหน่อยครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรารอรอรอ creep ก่อน เรารอ creep แล้วเราเข้าไปตีป้อมนะ ฝั่งนู้นยังไม่เกิดครับ ทันครับ อย่างนี้มีสิทธิชนะสูงครับผมตอนนี้เราจะชนะอีกแล้วออมเร็วช่วยเพื่อนตีบ้านเร็ว ตีบ้านเร็ว สวยครับโอ้โหเพื่อนเก็บโลด ตีบ้านตีบ้านเร็วตีบ้านนี่ตีบ้าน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 
มัน
เพื่อนมาแล้ว เอ้ย เร็วตีบ้านตีบ้านเร็วตีบ้านบ้านจะแตกแล้วเย้ สองเมตรนะครับวันนี้เราสามารถเอาชนะได้นะครับผมเป็นสองเมตรนะ
ใช่
แล้วก็มีอีกคนนึงเล่นบัตเตอร์ไฟนะเล่นดีมากเลยนะครับเราแค่คอยชงให้เพื่อนอย่างเดียวนะเราแค่คอยจับคอยแช่ให้เพื่อนนะที่เราก็ชนะแล้วนะครับเรียกว่าพวกเราสองคนช่วยกันโซนได้ดีมากเลยนะนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าขอบคุณเพื่อนมากๆเลยที่มาแบกเรา
ดีมาก ใช่ สตาร์
<laughs> นะครับใครชอบแบบนี้นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ออมได้นะครับผมแล้วไว้เจอกับเกม อาร์ วี ถัดไปนะครับน้องออมจะต้องใช้ฝึก skill อีกมากมายวันนี้ขอตัวลาไปฝึกก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเย้